เคยบ่จ้ะพี่น้องที่เวลาเฮาต้มไข่แล้ว เวลาเฮานำมาแกะแล้วไข่มันติดกับเปลือก แกะยากก็เฮ็ดให้ไข่ของเฮานี่เละบ่น่ากิน แล้วก็ยังเฮ็ดให้เฮานี่รู้สึกหงุดหงิดอีกสำหรับมื้อนี้มาดามมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆนะจ๊ะพี่น้องต้มไข่จั่งใดให้ปอกเปลือกง่ายๆแล้วก็สวยน่ากินบ่หงุดหงิดนำจ้ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปรับชมวิธีการและเทคนิคดีๆกันเลยจ้าเนาะจ้ะสำหรับไผที่แช่ไข่ไว้ในตู้เย็นเฮาต้องนำไข่ของเฮาออกมาวางไว้ข้างนอกเนาะจ้ะในอุณหภูมิห้องคือว่าให้ไข่ของเฮามีอุณหภูมิปกติก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง
อันดับแรก
แล้วเฮาก็ค่อยไปสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยจากไข่ของเฮาได้เย็นเป็นที่สนิทเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาสู่การเตรียมน้ำต้มนะจ๊ะเฮานำน้ำของเฮาใส่ในหม้อแล้วก็มาต้มโดยการใช้ไฟกลางเนาะจ้ะ ต้มจนกว่าน้ำจะเดือด ตอนนี้น้ำของเฮาก็ได้เดือดแล้วเนาะจ้ะเฮาก็สินำไข่ของเฮาลงไปในหม้อเลย ใส่ไข่ของเฮาลงไปในหม้อที่มีน้ำเดือดให้ครบทุกหน่วย แล้วหลังจากนั้นเฮาก็ค่อยใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ สำหรับเกลือใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะจ๊ะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้มต่อไปอีกห้าถึงสิบนาที ตอนนี้เราก็ได้ต้มไข่ของเราครบตามเวลาที่กำหนดแล้วนะจ๊ะ เราก็ปิดแก๊ส หลังจากที่เราปิดแก๊สเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็มาเตรียมน้ำนะจ๊ะ น้ำที่เราเปิดออกจากก๊อกนั่น ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้พอประมาณให้ท่วมไข่นะจ๊ะ แล้วเราก็ค่อยนำไข่ของเราลงไปแช่ในน้ำเย็น แช่จนกว่าไข่ของเราสิเย็น แล้วก็ค่อยนำไข่นั้นมาปอกเปลือก
ตอนนี้ไข่ไอ้น้ำที่เราแช่ไว้มันก็เย็นแล้วนะจ๊ะ บัดนี้เราก็สิมาลองปอกกันเบิ่งว่ามันสิติดบ่แล้วมาดามก็ขออนุญาตไปปอกไข่ให้เสร็จเบิดทุกหน่วยก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะจ๊ะพี่น้องคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับคนที่เขามารับชมบ่หลายกันหน่อย วิธีต้มไข่จั่งใดให้เปลือกแกะ แกะเปลือกออกง่ายนะจ๊ะพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า